สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้ก็อยู่กับรายการน้องภูพาทัวร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทัวร์ โคงกระเดาเฮ้ยเขากระโดง
เฮ้ย เฮ้ย ถูกแล้ว
ถูกแล้วเฮ้ย ก็ ที่เขากระโดงนี้ก็เป็นที่ที่แบบที่นิยมมากเลยนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถ้าใครไม่ได้มานี่คือพลาดมากเลยนะครับ ก็เขากระโดงของเรานี่ก็คือแบบมีภูเขาประมาณ100 ล้านลูกเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ ก็ จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างก็ไปดูกันเลยครับ Let's get it bro
ลุยกันเลย
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
ตอนนี้เราก็มาถึงยอดแล้วนะครับ
นี่ครับ แล้วมันไม่มีบอกว่า
เราจะมาถามว่า ทุกคนเป็นยังไงเป็นยังไงครับเนี่ย
ถึงแล้วครับ แต่ได้ทั้งหมดกี่ขั้นครับ
900ผมนับได้900ครับ
เฮ้ย
ผมนับได้900จริง
ผมก็ ไม่ได้นับครับ แล้วเราก็ถึงจุด เช็คอินอีกจุดหนึ่งแล้วครับ บนเขากระโดง เราจะมาตั้งเหรียญกัน ไม่เราได้อะไรครับ ได้อะไรครับ
เออ เขาเรียกอะไรนะ
บ๊ายบายพากันดีกว่า
ตอนนี้เราก็เอาธูปกับเทียนมาเพื่อจะ มาไหว้พระนะครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดิน
ร้อนไหม
ร้อนครับ
ร้อน ถ้าไม่อยากร้อนก็ให้มาตอนกลางคืนนะครับเฮ้ย
เฮ้ย แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ไหนครับ
เราพาไปดูปล่องภูเขาไฟครับ
จัดไปครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่ สำหรับใครที่ขี้เกียจเดินนะครับ จะทำให้ทุกคนกลิ้งลง
จังหวะซิทคอมครับ
รถไล่นี่รถไล่
รถไล่นี่ฮอนด้าเลย
เฮ้ย
รถไล่
รถไล่
ยามาฮ่า
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่รถไล่อะรถมันไล่ลงมานี่
รถไรนี่
เฮ้ย
รถมันไหล
เหรอ แล้วก็อยู่ตรงที่ ตรงภูเขาไฟเขากระโดงนะครับเราก็จะไม่เดินลงไปนะครับเราจะ
เราไม่เดินลงไปธรรมดาครับ
เราจะ
ปีนลงไปครับ
เฮ้ย เราจะสไลเดอร์ครับ
โอ้โห
เราจะซีไลเดอร์
ได้การได้การ
ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับ
กำลังจะไหลลงไปแล้วนะฮะ
ทางอย่างเลื้อนเลยครับทุกคน
ไปฮะ
หมดแล้วเฮีย
ไป
ช่วยด้วยเฮ้ย
โต
ไหน เฮ้ย ไอ้นั่นมัน นกขยันนี่หว่า
ทำไมวะ
นกกระเรียน คุย
ไม่ใช่ มันคือนกกระเรียง เฮ้ย
เอ้ย พี่ครับมีคนแอบถ่ายพี่อยู่ครับ
เฮ้ย ไหนวะ
ทางซ้ายอะครับพี่แต่พี่อย่าหันไปดูนะครับ
ไหนวะ ไหนวะ
นั้นมาทางขวาเอ้ย
เฮ้ย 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 อย่าถ่าย เฮ้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณไต่
เราอยู่ ทางลงเขาครับ ไปฮะ
คือเราจะลงไปหาเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปฮะ ไปกันเลยฮะ
<laughs>
เฮ้ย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 
ทำงี้กับเพื่อนกูได้ไงวะ
ไม่ไหวเลย
อันนี้มันอ่านว่าอะไรอะครับผมไม่รู้เลยอะ
อ่านว่าคาโดงวอล
กาโตะหรือเปล่าวะ
คาโน คาโนงวอลคาโน
อาริกาโตหรือเปล่า
อาริกาโตะ
นี่ครับ เรามาถึงปล่องภูเขาไฟแล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เมื่อประมาณ300,000 ล้านปีก่อน
ตอนที่ยังมี
เคยมีเนี่ยในดวงอาทิตย์ดิ
ไดโนเสาร์ อะไร
อ๋อหลังไดโนเสาร์ไง
อ๋อ
แล้วก็มีอุกกาบาตตก ไดโนเสาร์ก็ตายในดวงอาทิตย์ก็มาอยู่ต่อ ในดวงอาทิตย์ก็ตายอีกอะ
กูจำได้ว่าตอนนั้น ตอนที่กูแบบยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะ
อืม
ตอนที่เขา ภูเขาไฟมันกำลังปะทุอะตอนนั้นกูก็อยู่เลย
เออหรือว่า จริงไหม
จริง กูนึกถึงเพื่อนกูเลยฮะ ชื่อฟูฟิ ฟูฟิแม่งตายอยู่นี่แหละ
มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
มันคือ แมลงสาบชื่อฟูฟิ แล้วมันก็เป็นเพื่อนรักกูด้วย
ไปเถอะเฮีย
ตอนนี้
ก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นที่แห่งความรักนะครับก็ที่ ให้คนมาห้อยกุญแจนะครับคู่รักคู่ไหนก็ อยาก รักกันนานๆนะครับก็มาห้อยกุญแจด้วยกันได้นะครับอย่างเช่นผมกับพี่กลนะครับ
เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ เป็นไร ไม่มีแฟน ก็ครั้งแรกนะครับที่เรา ถ่ายคลิปแบบนี้ครั้งแรกนะครับ แล้วเราก็ ไม่รู้ว่ามันจะดีสำหรับ อาจารย์หรือเปล่า แต่ก็ เราก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ นี่นะครับคือการรีวิวเขากระโดงนะครับ
สไตล์ภู
สไตล์ภูพาทัวร์นะครับก็ทุกคนก็มาเที่ยวกันได้นะครับอย่าลืมมากันเยอะๆนะครับไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวเจอเลย
ไป
อัลบั้มหน้านะน้อง